สวัสดีค่ะพี่น้อง ดูหมอกจ้ะ 4 ทุ่ม ป้ากำลังจะกลับ บ้าน <laughs> เปิดประตูออกมามืดคือพี่น้องเอ้ย หมอกจะหมอกเบิ่งแน่ ดูจ้ะพี่น้อง เบิ่งความหมอก มองไม่เห็นเลยค่ะ ประมาณ 10 เมตรหลังรถตู้ป้าเนี่ยหลังรถคันขาวป้า แนมไม่เห็นเลย ตายตายตาย หมอกเยอะมากจ้ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ ร้อนมากเนาะค่ะเนาะ เอ้ยเมื่อวานนี้หนาวมากพอวันนี้ ก็ร้อนตอนเช้าเนาะ ฮ้อนหลายเบิ่งเรือลำนี้เพิ่นเอาขึ้นมาซ่อม <laughs> เห็นลากกันเมื่อเช้า มันก็เลยอาจจะเป็นความเปลี่ยนแปลงของอากาศเนาะปุ๊บปั๊บมันนะ เมื่อวานนี้หนาวจัดวันนี้ร้อนจัดเนาะ แล้วป้า พาขึ้นมาดูมุมสูงเนาะค่ะเนาะ มุมสูง เป็นถนนที่ป้าขับรถกลับบ้านนะคะ มองไม่เห็นเลยได้จะได้ ก็ฝั่งนี้ ท่าเรือเฟอร์รี่ก็ ที่ท่าจอดเรือเฟอร์รี่ มองไม่เห็นเลยจ้ะ น้ำทะเลก็มองแทบจะไม่เห็นนะพี่น้อง นี่ว่าถึง10 เมตรนะเนี่ยป้ายืน หนาวนะจ๊ะเนาะไอคือเป็นฝนเลยจ้ะหมอก ตอนป้าถ่ายตอนหัววันมันยังไม่เยอะขนาดนี้นะจ๊ะเนาะ พอตอนนี้นู้นเรือใบแนมไม่เห็นเสากระโดงเรือเลย ตอนนี้นี่เยอะมากนะจ๊ะเนาะหมอก หลายคัก อุ่น มองไม่เห็นทางกลับบ้านอะ <sighs> ถ่ายมาให้ดูบรรยากาศจ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องได้ยินเสียงเรือบ่ เรือเฟอร์รี่จิเทียบท่า บ่ฮอด5 เมตรเด้นี่ <laughs> จากเรือเฟอร์รี่มาเทียบท่านี่ยังบ่ทันได้มองเห็นอยู่ จากป้ายืนไปเรือเฟอร์รี่นี่ประมาณฮอด20 เมตรบ่นี่ มองไม่เห็น เห็นว่าเห็นเรือมายัง เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มมายัง <laughs> คือโจรสลัดเลย หมอกคักหมอกแน่ อากาศก็หนาวเลยพี่น้องประมาณ5-6 องศาได้มั้งเนี่ยเย็นจ่อยๆเลย เห็นบ่เห็นเรือแล้ว <laughs> เห็นแล้วขาวๆมาแล้ว หมอกคักหมอกแน่ เห็นเรือแล้ว <laughs> โจรสลัดโจรสลัด ไปพี่น้องเอ้ยกลับบ้านบัดนี้ พุ่นขนาดเห็นคนย่างเนาะยังเป็นมัวๆโอ้ย กลับบ้านกันแล้วพี่น้อง4 ทุ่มแล้วเพิ่งจะผัดไส้ปอเปี๊ยะเสร็จเนาะค่ะเนาะก็จะได้ กลับบ้านละจ้ะ เนาะ ก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์นะคะเนาะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยค่ะเด้อใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามนะคะ กดติดตามเสร็จก็กดกระดิ่งนะพี่น้องเด้อจ้ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ